ทำไมอะลูก
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาคนกับนกยุงคือว่านกยุงไปกิน ผลผลิตของเจ้าบ้าน แต่วันเดียวตอนนี้พระอาจารย์เปิ้นก็ มาดูแลอยู่ตรงนี้นกยุงก็เลยมาอยู่ที่วัดถ้ำ
คือจริงๆแล้วเรื่องของนกยูงเนี่ยมัน มีมานานแล้วล่ะแต่ช่วงนั้นก็ยังไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเขากระจัดกระจายกันไปอยู่ทุกที่ทุกทางเพราะเขาไม่มีอาหารถ้าหากเราไม่มีการอนุรักษ์ไว้หรือว่าเราไม่มีอาหารให้เขากินเนี่ยเขาจะลงไปรบกวนพืชผลการเกษตรของชาวบ้านซึ่งเขาก็ทำมาหากินนะเนาะเราก็เห็นใจเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเล็งเห็นตรงนี้มองว่า เราทำยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้มันลงไปรบกวนพืชผลการเกษตรชาวบ้าน ก็เลยมาคิดว่า ถ้าหากว่าเขากินอิ่มเสร็จเขาก็จะขึ้นป่าขึ้นเขาไป
การที่มีนกยุงอยู่ในวัดนี่ ก็รู้สึกว่าจะอนุรักษ์นกยุงไว้นะครับรู้สึกว่าปัญหามันเบาบางลงครับก็คน ก็มาช่วยกันดูแลอยู่นะครับกับเจ้าบ้านเพิ่นก็ เข้าใจกับ สัตว์ไว้นะครับเนาะนกยุงนี่เป็นสัตว์ที่สูงส่งเหมือนกัน ก็พระอาจารย์เพิ่นมาดูมาเรียกไว้นี่เจ้าบ้านก็มีส่วนร่วมตัวที่ดีครับตอนนี้โดยมากก็ใจหอกระจายข่าวของหมู่บ้านเนี่ยพ้องครับหมู่ปหลวงประชาสัมพันธ์อย่างพ้องเนาะ
สักครู่เนี่ยเอาอาหารไปโปรยแล้วก็ประมาณสัก8 โมงนั่นแหละเขาก็จะลงมากินอาหาร ทั้งวันนะคะเนี่ยก็สำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายในการหาอาหารมาไว้ให้เขานี่ก็ทางวัดเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด ก็เป็นอาจารย์นี่แหละบางทีญาติโยมถวายมานิดมาหน่อยก็สะสมไว้ พอที่จะได้เป็นค่าอาหารบางทีก็เงินเดือนตัวเองนั่นแหละคือเมื่อก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่หรอกก็มีนักท่องเที่ยวพอเข้ามาแวะชมแวะเวียนเข้ามาซึ่งช่วงที่เขาเข้ามาเยอะๆก็ บรรเทาค่าใช้จ่าย พอสมควรแต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะมันก็เลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเพราะฉะนั้นก็เลยมาหนักทางวัดหน่อย
อยู่บนป่ากำลังจะลงมากัน
มาหาหน่อย
ชาวบ้านเขาไปเห็นแล้วเขาเกิดความสงสารเขาก็เลยเก็บไข่มา แล้วก็เอามาให้แม่ไก่ฟัก พอไก่ฟักเสร็จมันเป็นนกอนุรักษ์ธรรมชาติทีนี้ มันก็เลยเลี้ยงไม่ได้ เป็นสัตว์คุ้มครอง ก็เลยมาให้ทางวัดเลี้ยงซึ่งทางวัดก็เลี้ยงตามมีตามเกิดไปเรื่อยๆให้เขารอดพอเขานั่นก็คืนสู่ธรรมชาติหมดเราไม่ได้มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้เป็นธรรมชาติทุกสิ่งอย่าง เพราะฉะนั้นอย่ามาคิดว่าวัด หารายได้เกี่ยวกับพวกนี้ไม่ใช่เราเป็นการอนุรักษ์เขา เพราะว่าสังเกตได้ป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเท่านั้นนกพวกนี้เขาถึงจะอยู่ ถ้าหากว่าป่าไม่อุดมสมบูรณ์นกเขาไม่อยู่